Maṃ pacchāmi.
นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ กาโล คัสสติ ภูตานิ สภาเนวะ สหัตตนาติ ขอถวายความเคารพท่านพระอาจารย์ชัยวัฒน์ อาทิตโต ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสวัดโพธิ์เศรษฐี พร้อมด้วยพระคุณเจ้าทั้งสี่รูป ด้วยความเคารพ ท่านเจ้าภาพ ท่านแขกผู้มีเกียรติ แขกผู้มีน้ำใจที่มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลของผู้วายชนม์ในค่ำคืนนี้ ผู้วายชนม์ได้จากญาติพี่น้องไปเมื่อหลายวันก่อน รู้สึกว่าจะหลายวันนะ จะเป็น 8 วัน 9 วันนู้นน่ะ ทางคณะเจ้าภาพก็ได้ทำหน้าที่ในฐานะผู้อยู่เบื้องหลังของความตายอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อย ตลอดทั้งญาติพี่น้องทั้งหลายที่มาให้กำลังใจกัน มาส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจกับทางคณะเจ้าภาพตลอดงาน ตั้งแต่วันแรกเรื่อยมาจนถึงวันนี้เป็นวาระสุดท้าย ที่คณะลูกหลานจะได้ทำหน้าที่ในฐานะคนเป็น ลูกหลานจะได้ทำหน้าที่ในฐานะของบุคคลผู้อยู่เบื้องหลังของความตาย ลูกหลานได้ชื่อว่าเป็นคนดีมียี่ห้อ คนดีต้องมียี่ห้อ ญาติโยม รถราช้างม้ามียี่ห้อทั้งนั้น คนดีต้องมียี่ห้อ ยี่ห้อของคนดีก็คือความกตัญญูกตเวทีนี้แหละ เขาเรียกว่ายี่ห้อของคนดี ถ้าคนมียี่ห้อก็คือความรู้จักกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณ กตัญญูแปลว่ารู้คุณ กตเวทีแปลว่าตอบคุณ รู้เฉยๆไม่ได้ ต้องตอบด้วย เหมือนกับทางคณะเจ้าภาพ ได้ตอบแทนบุญคุณแก่ผู้วายชน คือคุณพ่อ ซึ่งได้จากไป เมื่อ 7-8 วัน 9 วันก่อน ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยลำบาก อุตส่าห์ตั้งอกตั้งใจบำเพ็ญกุศลสวดพระอภิธรรมเรื่อยมาตั้งแต่วันแรกและวันนี้เป็นวาระสุดท้าย ที่ลูกหลานจะได้แสดงออกบ่งบอกถึงความเป็นผู้มียี่ห้อ นั่นแหละ ตลอดทั้งญาติโยมผู้มาร่วมงานบำเพ็ญกุศลของผู้วายชนตั้งแต่วันแรก จนถึงวันนี้ ก็ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยอะไรเลย มีคนเต็มทุกวันทุกคืน นั่นแหละคือน้ำใจของพวกเรา ที่มาช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนให้กำลังใจแก่ทางคณะเจ้าภาพ ท่านทั้งหลาย ไม่มีบ้านใดที่ไม่มีคนตาย ทุกคนทุกหมู่บ้านทุกครอบครัวทุกครัวเรือนต้องมีคนตาย เพราะอะไร คนตาย ไปถามบ้านนั้นก็มีคนตาย ถามบ้านนี้ก็มีคนตาย ถามบ้านนู้นก็มีคนตาย ทุกหนแห่งทุกแห่งหนทุกตำบลทุกอำเภอทุกจังหวัด ล้วนแต่มีคนตาย เพราะความตายมาจากความเกิด ญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนมารดน้ำศพของคุณพ่อผู้วายชน เราก็จะเห็นท่านแบมือออก ลูกหลานก็เทน้ำใส่รดใส่รดน้ำให้ชุ่มเย็นให้ชุ่มหัวจิตหัวใจ ท่านแบมือออกนี้แสดงบอกว่าเป็นปริศนาธรรมสอนคนเป็นว่า ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ย พ่อเกิดมา 80 ปี 90 ปี เห็นไหมเนี่ย พ่อไม่ได้เอาอะไรไปเลย แม้แต่เงินบาทเดียวสลึงเดียวพ่อก็ไม่ได้เอาไป นั่น นี่แสดงเป็นปริศนาธรรมให้พวกเราทั้งหลายได้เห็นว่า แม้แต่บาทเดียวคุณพ่อก็ไม่ได้เอาไป ตอนมารดน้ำศพ นั่นแหละ จึงบอกว่าเจ้าเกิดมามีอะไรมาด้วยเจ้า เจ้าจะเอาแต่สุขสนุกไฉน เจ้าเกิดมามือเปล่าเจ้าจะเอาอะไรไป เจ้าก็ไปมือเปล่าเหมือนเจ้ามา เหมือนกับคุณพ่อที่นอนสงบแน่นิ่งต่อหน้าพวกเราทั้งหลายนี้ ท่านมามือเปล่า ทรัพย์สมบัติมาหาเอาบนเมืองมนุษย์นี้เท่านั้น จากนั้นท่านก็โบกมืออำลาดวงอาทิตย์ญาติสนิทมิตรสหาย เจ้ากรรมนายเวร ท่านมาคนเดียวนะท่านก็ไปคนเดียว จากนั้น ก็จะเคลื่อนร่างของคุณพ่อเข้าไปสู่ในหีบศพ หีบศพไม่กว้าง ไม่เหมือนบ้านที่เคยอยู่ไม่เหมือนอู่ที่เคยนอนตอนมีชีวิตอยู่ กว้างศอกยาววาหนาคืบต่อหน้าเรานี้ ผู้วายชนนอนสงบแน่นิ่งไม่บ่นว่าร้อนเอ๊ะบ้านฉันทำไมมันแคบนัก บ้านฉันทำไมไม่มี พัดลม บ้านฉันทำไมไม่มีตู้เย็นไม่เหมือนตอนที่ฉันมีชีวิตอยู่เลย คุณพ่อไม่เคยบ่น นั่นคือสภาพแห่งความเป็นจริง สอนให้พวกเราทั้งหลายได้รู้ว่า บ้านนี้คือ บ้านหลังสุดท้ายของพวกเรา ทุกคนอาจจะอยู่บ้าน หลังละล้าน2 ล้าน10 ล้าน แต่สุดท้ายก็ต้องมาอยู่หีบศพกว้างศอกยาววาหนาคืบเหมือนกับผู้วายชนนี้ ทุกๆคนเพราะอะไร เพราะธรรมชาติมันสอนอย่างนี้ ทุกคนเกิดมาแล้วจะต้องเดินไปสู่ความตาย คุณพ่อไม่เคยบ่น คุณพ่อไม่เคยหิวข้าวตลอด8 วัน 9 วัน คุณพ่อไม่เคยเรียกลูกเรียกหลาน คุณพ่อสบายนั่นคือการตายจากโลกนี้ไป ไปสู่ปรโลกข้างหน้า จากนั้นเราก็จะเห็น การมัดมือมัดเท้ามัดศอกคนโบราณสอนนักสอนหนา เป็นปริศนาธรรมให้รู้ว่า ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยดูเอา ตอนเป็นมนุษย์ตอนมีชีวิตอยู่นี้น่ะ มันถูกเชือกผูกคอ มันถูกปอผูกศอก มันถูก เชือกผูกคอไว้ปอผูกศอกไว้ปริศนาธรรมตัวนี้สอนให้รู้ว่าตอนเป็นมนุษย์ มันยังมีห่วงอยู่ ห่วงอะไรหนึ่งห่วงลูก สองห่วงทรัพย์สมบัติของตัวเอง สาม ห่วงลูกห่วงหลานห่วงทรัพย์สมบัติของตัวเอง ปริศนาธรรมตัวนี้ก็เลยว่า เรามัวแต่ห่วงลูกมากเกินไป เรามัวแต่ห่วงทรัพย์สมบัติมากเกินไป สุดท้ายลืมทำบุญ จึงเป็นปริศนาธรรมบอกให้ทุกคนว่า มีบุตรบ่วงหนึ่งเกี้ยวพันคอ มีทรัพย์ผูกบาทาคลอหน่วงไว้ ภรรยาสามีเยื่องปอผูกมัดมือนาสามบ่วงใครพ้นได้จักพ้นสงสาร เพราะมันมีบ่วงลูกบ่วงทรัพย์บ่วงภรรยาบ่วงสามีอยู่ ก็เลยไม่ได้คิดถึงบุญไม่ได้คิดถึงกุศลข้างหน้า นั่นแหละปริศนาธรรมตรงนี้จึงสอนคนเป็นตอนมารดน้ำศพเราก็จะเห็น สุดท้ายไปนิมนต์พระมา สวดพระอภิธรรมทั้งสี่รูป ตาลปัตรอยู่ด้านหลังพระคุณเจ้าเขียนว่าไปไม่กลับ หลับไม่ตื่น ฟื้นไม่มีหนีไม่พ้น เป็นปริศนาธรรมสอนคนเป็นว่า วันเวลาและวาลีมิมีไว้คอยใคร เรือเมรถไฟย่อมวิ่งไปตามกาล โอ้เอและอืดอาดจะไม่สมปรารถนา ชวดแล้วจะโศกาอนิจจาเราช้าไป ตาลปัตรด้ามที่หนึ่งบอกว่ากาลเวลา ทุกคนเกิดมาได้เวลาเท่ากัน24ชั่วโมง1วันมารับใช้เรา เราใช้เข้าไป1วัน30วันก็เป็น1เดือน เพียงแต่ว่าเราจะใช้วันเวลานั้นให้เกิดประโยชน์หรือให้เกิดโทษแก่ตนเองเท่านั้น ถ้าเราใช้วันเวลาใน1วันเป็นประโยชน์กับตัวเอง ดีกับพ่อดีกับแม่ดีกับลูกดีกับหลานดีกับพระศาสนาดีกับพระเจ้าพระสงฆ์นั่นแหละเราใช้เวลาให้เป็นประโยชน์1วัน คือวันเวลาเราได้เท่ากัน เพียงแต่เราจะใช้วันเวลานั้นให้เกิดประโยชน์หรือให้เกิดโทษเท่านั้น วันนี้เราทำดีกับแม่เราดีใจปลื้มอกปลื้มใจที่สุด มันยังไม่หายเพราะได้ทำดีกับพ่อได้ทำดีกับแม่ เหมือนกับทางคณะเจ้าภาพได้ทำดีกับคุณพ่อตั้งแต่วันแรกเรื่อยมาจนถึงเวลานี้ขณะนี้ ก็ยังมีความปลื้มอกปลื้มใจพอใจในส่วนที่ลูกหลานได้กระทำอยู่ เราในฐานะที่เป็นลูกเป็นหลานได้กระทำบุญคุณได้กระทำทักษิณานุปทานกิจให้แก่คุณพ่อลูกหลานก็ยังปลื้มอกปลื้มใจอยู่ในขณะนี้นั่นแสดงว่าลูกหลานนั้นใช้เวลาให้คุ้มค่า ตาลปัตรด้ามที่สองไปไม่กลับหลับไม่ตื่นคือคนเป็นมิจฉาทิฏฐิญาติโยม มิจฉาทิฏฐิคือคนไม่รู้จักคำว่าบุญ มิจฉาทิฏฐิคือคนไม่รู้จักคำว่านรกมีสวรรค์มีโลกนี้มีโลกหน้ามีเทวดาก็มี มนุษย์ก็มี ต่ำกว่ามนุษย์ก็มีสูงกว่ามนุษย์ก็มี วัฏสงสารนี้มันยาวไกลยาวนาน กี่หมื่นกี่แสนชาติพวกเราวนเวียนอยู่กับวัฏสงสารนี้ชาตินี้โชคดีหน่อยได้เกิดมาเป็นมนุษย์ ชาติที่แล้วอาจจะเป็นเทวดาก็ได้แต่ชาตินี้ดีได้เกิดเป็นมนุษย์ได้มาพบพระพุทธศาสนาได้มีโอกาสได้ฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าพวกเราโชคดี นั่นแหละพระพุทธเจ้าของเราท่านถึงบอกว่า บุคคลที่เคยพบกันมานี้ ชาติที่แล้วก็เคยพบกันมา อาจจะเป็นพี่กันเป็นน้องกันเป็นพ่อกันเป็นแม่กันแต่มาชาตินี้เราจำกันไม่ได้ เราจึงมาพบกันในท่ามกลางสายทานแห่งกระแสธรรมของพระพุทธเจ้า ศาสนาพุทธทำให้เรามาพบกัน แม้ท่านทั้งหลายจะไม่ได้เป็นญาติกันทางสายโลหิต แต่ท่านทั้งหลายก็เป็นญาติกัน ทาง ธรรมะ คือทางสายทางแห่งกระแสธรรมของ พระพุทธศาสนา เราได้มาเจอกันบนเมืองมนุษย์นี้ เพราะเราได้เคยทำบุญร่วมกัน ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันเก็บดอกไม้ร่วมต้นมีคุณค่ามีความหมาย นั่นแหละ จึงบอกว่าเมื่อใดก็แล้วแต่พวกเราทั้งหลาย เห็นคนง่อยเปลี้ยเสียขาพิกลพิการตาบอดหูหนวกวันนี้พกยาจกขอทาน อย่าได้รังเกียจรังงอนเขาเหล่านั้นเลยเพราะชาติที่แล้วเราก็เคยเป็น เมื่อใดก็แล้วแต่เราเห็นคนรวยเราเห็นเศรษฐีมหาศาลมั่งคั่ง มีเงินเป็นหมื่นเป็นแสนล้าน อย่าได้น้อยเนื้อต่ำใจเลยเพราะชาติที่แล้วเราก็เคยเป็นเศรษฐี นั่นแหละจึงบอกว่าโลกทั้งโลกในวัฏสังสารวัฏนี้ เราเป็นมาหมดแล้ว ชาติก่อนเราอาจจะได้เป็นนางเอกหนังก็ได้ ชาติที่แล้วเราอาจจะได้เป็นคนใจดีก็ได้ ชาตินี้เราถึงได้มีโอกาสได้มาฟังเทศน์ฟังธรรมขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ถือว่าเราโชคดี หนึ่งได้เกิดเป็นคน สองได้พบพระพุทธศาสนา สามได้ฟังพระธรรมเทศนาขององค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า นับว่าเป็นคนโชคดี ชีวิตหลังการตายจึงน่ากลัวที่สุด ก่อนตายไม่เป็นไร ถ้าตายปั๊บได้เกิดเป็นมนุษย์ มันน่าตายนะอาตมาว่า ไม่กลัว คนจะกลัวน้อยที่สุดถ้าเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิดเป็นคน คนจะกลัวน้อยที่สุดเลย แต่กลัวชีวิตหลังความตายนี่สิ มันน่ากลัวกว่า เอาไม่เป็นไร เราตั้งใจตั้งสติมีสัมปชัญญะระลึกอยู่เสมอว่า เราเคยทำบุญ เราเคยให้ทาน เราเคยทำดีกับพ่อ เราเคยทำดีกับแม่ เรามั่นอกมั่นใจ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่ ฉันล้มหายตายจากไป ฉันต้องได้เกิดเป็นคน เป็นมนุษย์ที่มีอวัยวะครบถ้วน 32 ประการ นี่ เพราะอะไร เพราะฉันได้ทำบุญไว้แล้ว ในโลกนี้มากมายก่ายกอง นับไม่ถ้วน เวลาใดเรานึกถึงบุญ เราจะมีความอิ่มอกอิ่มใจขึ้นทันที นั่นแหละเขาเรียกว่าบุญเกิดขึ้นที่เรา เวลาใดเราเศร้าหมองในหัวจิตหัวใจ นั่นแหละเขาเรียกว่าบาปเกิดขึ้นในหัวใจ ศาสนาพุทธจึงสอนว่าให้มีสติสัมปชัญญะ อยู่กับปัจจุบัน ตั้งหลักดีๆ มีสติสัมปชัญญะ พูดจาเป็นภาษาคน พูดจาเป็นภาษาดอกไม้ พูดด้วยคุณงามความดีให้กันและกัน นั่นแหละ ด้ามที่สาม ฟื้นไม่มี คือคนตายวายชีวัน ยังไงก็ไม่มีคำว่าฟื้น เหมือนกับผู้ตายนอนอยู่ต่อหน้าเรา แม้จะรอเวลาให้ 8-9 วันให้ท่านฟื้น ไม่มีทาง คือคนตาย คุณพ่อได้จากโลกนี้ไปจริงๆ รับประกันคุณภาพ แม้จะเคาะหีบศพ ท่านก็ไม่ตื่น แม้จะพูดกับท่านอยู่ข้างหีบศพ พ่อกินข้าวนะ พ่อกินน้ำนะ ท่านไม่พูด เพราะท่านตายจากโลกนี้ไป ท่านไปสบายแล้ว สิ่งที่ท่านจะฝากไว้กับลูกกับหลาน ท่านจะพูดว่า ลูกเอ๋ย หลานเอ๋ยเวลาพ่อตายแล้ว ลูกอย่าทะเลาะกันนะ ลูกจงรักกันให้อภัยซึ่งกันและกัน มีอะไรให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี้คือคำที่พ่ออยากจะพูดกับลูก แต่ก็ไม่มีโอกาสได้พูด ไม่เป็นไร คำสั่งสอนของพ่อตอนที่มีชีวิตอยู่ ยังก้องอยู่ในหัวจิตหัวใจของลูกหลานทุกคน เคยได้ยินเสียงพ่อแล้วมันปลื้มใจ พ่อบอกว่าลูกเอ๋ย รักกันนะ แม้พ่อจะจากไปแต่สิ่งเหล่านั้นยังอยู่ในหัวจิตหัวใจของคณะเจ้าภาพอยู่ จริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งที่พ่อต้องการมากที่สุดคือให้ลูกรักกันสามัคคีกันมีอะไรให้ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนั่นแหละจึงเรียกว่าคนดีมียี่ห้อ ด้ามที่สี่หนีไม่พ้นเสียงโจษจันคำนินทา ท่านทั้งหลาย ในโลกนี้ไม่มีใครไม่ถูกนินทา อันนินทากาเลเหมือนเทน้ำไม่ชอกช้ำเหมือนเอามีดมากรีดหิน แม้แต่องค์พระปฏิมายังราคิน มนุษย์เดินดินหรือจะสิ้นคนนินทา ห้ามน้ำมิให้ไหล ห้ามไฟมิให้มีควัน ห้ามสุริยะ แสงจันทร์หยุดส่องแสงไส ห้ามสามสิ่งนี้ได้ จึงห้ามคนนินทาโอ้ ยากเลยนะนี่นะ ห้ามดวงอาทิตย์ดวงอาทิตย์อย่าขึ้นนะ ไม่มีทางน้ำอย่าไหลนะไม่มีทางไฟอย่ามีควันนะ ไม่มีทาง ห้ามคนนินทาเราไม่มีทางญาติโยมทั้งหลายนินทากับสรรเสริญมันเป็นอันเดียวกัน เราเคยถูกคนยกย่องสรรเสริญว่าโอ้ดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ และในขณะเดียวกัน เราก็เคยถูกคนนินทาเหมือนกัน ด้ามที่หนึ่งไปไม่กลับคือการเวลา ด้ามที่สองหลับไม่ตื่นคือคนเป็นมิจฉาทิฏฐิ ด้ามที่สามคือฟื้นไม่มีคือคนตายวายชีวันด้ามที่สี่หนีไม่พ้นเสียงโจษจันคนนินทา พญายักษ์ตนหนึ่งมีหน้าอยู่ สามหน้า มีตาสองข้างข้างหนึ่งสว่างข้างหนึ่งริบหรี่ มีปาก12ปากมีฟันไม่มากปากละ30ซี่กลืนกินชีวิตทั่วทั้งปฐพี พญายักษ์ตนนี้คือพระกาฬ พระกาฬกอไก่สระอาลอลิงอ่านว่ากาลเวลา พญายักษ์ตนนี้มีหน้าอยู่3หน้าหน้าร้อน1หน้าฝนหน้าหนาว ประเทศไทยมีหน้าร้อนกับหน้าฝน ร้อนแล้วก็ร้อนมากๆเท่านั้น นั่นแหละเขาเรียกว่าพระกาฬมันมีหน้าอยู่3หน้ามันกลืนกินชีวิตเรา มีตาสองข้างข้างหนึ่งสว่าง ข้างหนึ่งริบหรี่คือกลางวันและกลางคืน มีปาก12ปากปีหนึ่งมี12เดือน มีฟันไม่มากปากละ30ซี่ ก็เดือนหนึ่งก็มีอยู่30วันกินเราไปกินเราไปทุกวันทุกวันทุกวัน มีฟันไม่มากปากละ30ซี่กลืนกินชีวิตทั่วทั้งปฐพี พญายักษ์ตนนี้คือพระกาล กาลเวลา เพราะฉะนั้นเมื่อกาลเวลามันจะกลืนกินเราเราก็ใช้กาลเวลานั้นให้เป็นประโยชน์ เป็นประโยชน์อะไรมากมายหลายประการพูดดีกับภรรยาสามีก็เป็น ประโยชน์ พูดดีกับลูกกับหลานก็เป็นประโยชน์ ลูกดีกับพ่อลูกดีกับแม่ก็เป็นประโยชน์ให้อภัยกันตอนที่มีชีวิตอยู่นี้ ครั้นเมื่อตายแล้วจะไปขอโทษขออภัยมันก็สายเกินไป ตายแล้วฉันขอโทษนะเพื่อนนะ ภรรยาตายสามีไปขอโทษภรรยาอ๋อฉันขอโทษเธอนะ ฉันเคยทำผิดกับเธอตอนที่ เรายังมีชีวิตอยู่ มันสายเกินไป ค้ากำไรเกินควร คนดีต้องรู้จักการให้อภัยกัน คนดีต้องรู้จักขอโทษกันตอนที่มีชีวิตอยู่ ยามมอดม้วยชีวาต้องลาจาก มีเพื่อนยากสองคนตามไปหา คือบุญบาปเท่านั้นติดตามมาบุญรักษาบาปชดใช้ไปตามกรรม ปริศนาธรรมนี้ไซสอนให้คิด เพื่อเตือนจิตตนไว้ไม่ถลำมีสติระลึกได้ใส่ใจจำ ซึ่งพระธรรมคำสอนพระศาสดา มีแต่บุญกับบาปซื่อสัตย์ที่สุด แม้แต่ทรัพย์สมบัติเราตายไปก็เปลี่ยนชื่อทันที เงินสดในธนาคาร1 ล้านบาท ตายปั๊บ เปลี่ยนชื่อทันที คนที่ซื่อสัตย์ที่สุดที่เราไม่ค่อยสนใจนั่นคือบุญ แต่เขาซื่อสัตย์เราเขาจะตามเราไปถึงเราไปไหนก็แล้วแต่แม้แต่ตายแล้วก็ยังตามไป คือบุญ ส่วนทรัพย์สมบัติเปลี่ยนชื่อทันที เลือกสวนไร่นาสาโท เปลี่ยนชื่อทันที ทรัพย์สมบัติส่งที่เตียงโรงพยาบาล ลูกหลานส่งที่เชิงตะกอนจากนั้นก็ตัวใครตัวมัน มาคนเดียว ไปคนเดียว ไม่ได้นัดกันมาเกิด สมดังพระบาลีที่อาตมาภาพ ได้อัญเชิญมายกขึ้นเป็นอุเทศบทในเบื้องต้นนั้นว่า กาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตนา แปลความว่า กาลเวลา กลืนกินชีวิตของสรรพสัตว์ทั้งหลาย พร้อมกับตัวมันเอง ขอผลาอานิสงส์ ที่ทางคณะเจ้าภาพได้กระทำบำเพ็ญตั้งแต่วันแรกเรื่อยมา จนถึงวันนี้เป็นวันสุดท้าย ขอให้ดวงจิตดวงวิญญาณของผู้วายชนนั้นให้ได้รับรู้รับทราบ ว่า ลูกหลานได้กระทำหน้าที่อย่างถูกต้องสมบูรณ์แบบที่สุด หากว่าดวงจิตดวงวิญญาณของผู้วายชนไม่ได้รับรู้รับทราบ เทวดาเหล่าใดที่มีหูทิพตาทิพจงนำข่าวสารนี้ ไปแจ้งแก่ดวงจิตดวงวิญญาณของผู้วายชนนั้นให้ได้รับรู้รับทราบรู้แล้วจงอนุโมทนา เมื่ออนุโมทนาแล้วมีทุกข์อยู่ขอให้พ้นจากทุกข์ มีสุขอยู่ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป สมดังเจตนาปรารภของคณะเจ้าภาพจงทุกประการ แสดงพระธรรมเทศนามาสมสมัยได้เวลา จึงขอสมมุติตนยุติลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
สาธุ